มึงดิ้นอะไรก่อน ก็กูยอมรับผลไง กูรู้ว่าอะไรที่กูทำแล้วมีโทษกูพร้อมรับ แล้วมึงเกี่ยวอะไรกับกูกูรับมึงรับด้วยเหรอเปล่าแล้วมึงดิ้นอะไรก่อน ถ้ากูรับแล้วมึงเจ็บ อันนี้สิกูจะหยุดทำนี่กูรับเองกูเจ็บเอง กูเป็นคนลงมือกระทำเองกูต้องรับผลจากการกระทำเองมึงเกี่ยวอะไรก่อน ดิ้นอะไร ฮะ ดิ้นอะไรก่อนตีวัวกระทบหำมึงเหรอหรือยังไงตีกูกระทบมึงเหรอหรือยังไงเวลากูรับผลกูปวดหอยกูปวดหำขึ้นมามึงปวดด้วยเหรอหรือยังไงถึงได้เดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินจะมาเป็นกังวลแทนกู เป็นโคตรเหง้าสักการะกูเหรอเป็นห่วงกูขึ้นมาเลย หรือยังไง มึงไปญาติสารโลหิตกูเหรอเดี๋ยวกูจะได้อุทิศบุญกุศลกรวดน้ำไปให้ ทำบุญอุทิศทักษิณาทานไปให้เพราะรู้สึกจะทุกข์ร้อนแทนกูเหลือเกิน
ไอ้วุฒิ ว่าไงดิเรียกอะไรนักหนา ลูกชายหมอเสงเว้ยทำไม มีอะไรเขาพูดแบบนี้วะ พูดยังไง จิตใจสกปรก จิตใจคับแคบยิ่งเป็นคนปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วมาขวางคนทำความดีคนสอนธรรมคนแบบเนี้ยท่านคิดว่าเป็นคนยังไง มึงคิดว่าเป็นคนยังไงวะไอ้วุฒิ เป็นคนไม่ดีดิเป็นคนใจแคบมึงคิดว่าใครวะ ไม่รู้กูไม่รู้มึงลองถาม FC มึงดู มึงรู้ไหมมึงถาม FC มึงดูกูก็ไม่รู้แต่คุ้นๆนะ เพื่อนๆคิดว่าใครครับ พูดแบบนี้ คอมเมนต์มาหน่อยครับ
ว่าพี่ๆเนี่ยชอบด้านไหนนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ผมไม่รู้ว่าวันๆเขาทำอะไรแต่ที่แน่ๆเขาจะต้องสละเวลา ในการ ไปฟังคนคนหนึ่ง สอนธรรมะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปฟังด้วยตัวอาจจะฟังทางช่องทางออนไลน์ ฟัง ไม่ได้ฟัง เพื่ออยากรู้ธรรมะโดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น แต่ฟังเพื่อจะหาว่าเขาพูดอะไรผิดบ้าง นะครับ คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พูดสุภาพนะไม่พูดกูไม่พูดมึง นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองนะครับโดยส่วนตัว ผมยังไม่เห็นประโยชน์จากเนื้อหาคำพูดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการไม่พูดกูไม่พูดมึงแต่ประโยชน์ของเนื้อหาคำพูดไม่มี กับคนคนหนึ่งที่พูดกูและพูดมึงแต่เนื้อหาในประโยชน์ของคำพูดนั้นมี นะครับพี่ๆว่า คำพูดแบบไหนที่พี่ๆอยากจะ เข้าไปฟัง เข้าไปสนใจเข้าไปอยากเรียนรู้ ระหว่างคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดกูมึงแต่เนื้อหาสาระในการพูดไม่ค่อยมี อีกคนหนึ่งพูดกูมึง นะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระในการพูดมี นะครับ แล้วก็เวลาเขานั่งจับผิดในคำพูดคนที่แสดงธรรมแล้วเนี่ย เขาจะต้องหาเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ พอหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพียงพอตามที่เขาคิดเขาก็จะไปนั่งอัดคลิป แล้วก็ บอกว่าเอามา ชี้แนะเอามาแนะนำนะครับแต่สำหรับผมการอัดคลิปหาข้อมูลขนาดนั้นนะเพื่อเอามาพูดยาวเป็น 10-20 นาทีเนี่ย ในคลิปอะ ผมเรียกแบบนี้ว่าการประจาน ไม่ใช่การแสดงการชี้แนะแบบมีเมตตานะครับ แต่คน ที่สอนผิดไปบ้างผมไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะผิดก็คือผิดนะครับ แต่เขาก็ยังเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็ปรับปรุงตัวให้เขาให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ไปต่อล้อต่อเถียง พี่คิดว่าสองคนเนี้ยที่คนหนึ่งตั้งหน้าจับผิด นะครับแล้วก็เอาเขามาประจานเป็นคลิปยาวเป็น 10-20 นาที ไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับอีกคนนึงเนี่ยไม่ได้สนใจเดินหน้าแสดงธรรมต่อไปนะครับ พี่คิดว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้กับคนคนนี้ กลุ่มไหนมีประโยชน์กับสังคมมากกว่ากันนะครับ เท่าที่ผมฟังคนเนี้ยแสดงธรรมเนี่ย ผมว่าหมื่นคำ ให้พูดผิดสัก 3% นะ 3% พอ 3% ในหมื่นคำคือ300คำผมก็ยังถือว่าน้อยนะแต่ผมว่าแกแสดงธรรมที่แกพูดมาเนี่ยเป็นแสนคำแล้วมั้งผิดสักกี่คำเชียว นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับ อ่ะก่อนที่จะบอกว่าเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยผมต้องมาเกริ่นตรงนี้ก่อน มันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะทำไม ชอบมาตำหนิ ผมและก็คนอื่นๆว่าเอ้ยทำไมชอบอ้างจังว่าพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวกผมมีหน้าที่ฟังแล้วมาบอกต่อนะครับผมไม่ได้มีหน้าที่ในการบัญญัติและก็ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเอง แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องให้เกียรติการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงลำบากตรัสรู้ทรงลำบากในการถ่ายทอดบอกสอนจนเรามีพระสัทธรรมได้เรียนรู้กันทุกวันนี้ นะครับนั่นคือทำไมเราต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกสอนเพราะว่ามันไม่ใช่ของผมมันแรกและผมเคารพและต้องให้เกียรติและให้เครดิตท่านว่านั่นคือคำพูดของท่านนะครับ อ่ะกลับมานะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ตั้งแต่ที่ท่านแสดงธรรมมาตั้งแต่คำแรกจนกระทั่งคำสุดท้ายเนี่ยท่านตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตมีจิตเป็นเอก นะครับตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายดังนั้นคำพูดที่พูดออกมานะไม่มีผิดเลยนั่นคือคุณสมบัติของท่าน ดังนั้นเนี่ยเวลาคนอื่นพูดโอกาสผิดมันก็มีถูกไหมฮะ แต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่บุคคล นะครับแต่การผิดเล็กน้อยระดับนี้ซึ่งไม่ได้ผิดในตัวเนื้อหาธรรมะชั้นสูงอย่างเช่นไม่ได้ผิดว่าทุกข์คืออะไรไม่ได้บอกผิดไม่ได้บอกว่าสมุทัยคืออะไรไม่ได้สอนอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทผิด ไม่ได้สอนนิโรธผิดไม่ได้สอนอริยมรรคมีองค์แปดผิดไม่ได้สอนเรื่องตัณหาฉันทะราคะนันทิตัณหา วิญญาณจิตมโนผิดถูกไหม ดังนั้นเนี่ย ตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ธรรมะชั้นเปลือก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับมรรคผลนิพพานเลยมันไม่ได้พูดถึงแนวทางการบรรลุมรรคผลนิพพานเลย นะครับแต่ก็ยังไปพยายามจับผิดและยังพยายามไปหาข้อมูลยังพยายามมานั่งทำคลิปยาวเป็น10-20 นาที ไม่รู้ตั้งกี่คลิปเพื่อประจานคนอื่นและบอกตัวเองมีเมตตาชี้แนะชี้นำผมนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ดังนั้นพี่ ชอบแบบไหนคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบตำหนิติติงคนอื่นกับคนอีกคนหนึ่งที่แสดงธรรมโดยไม่สนใจหน้าอิฐหน้าพรหมพยายามปรับปรุงตัวทำให้ดีต่อไปแม้ว่าผิดเขาก็รับผิดเขาไม่ได้ไม่รับผิดนะครับดังนั้นพี่เลือกคนกลุ่มไหนพี่ก็เลือกเอาเองตามศรัทธานะครับ แต่ที่ผมแปลกใจนะครับผมว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้เก่งมากเลยนะครับทางด้านกฎหมายทางด้านพระธรรมทางด้านพระวินัยทางด้านพระไตรปิฎกโหรู้เยอะแยะมากมาย ทำไม บริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานราชการโรงเรียนมหาวิทยาลัย รวมไปถึงรัฐสภาไม่เชิญเขาไปบรรยายมั่ง นะครับเขาเก่งนะโหรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้เลย นะครับโอ้เขารู้หมดเลยใครผิดอันนู้นอันนี้ แต่ไม่รู้เขารู้ไหมว่า ตัวเขาเป็นยังไงเหมือนที่คำพูดที่บอกอะบางคนเนี่ยรู้ทุกอย่างเลยนะโดย ยกเว้นเรื่องของตัวเอง นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะฮะผม ไม่ใช่ FC ของอาจารย์เบียร์นะครับไม่ใช่ติ่งหรือด้อมอะไรของอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ผมไม่มีนิกายไม่มีแบ่งสายว่าเป็นผมสายวัดป่าพระอาจารย์นู้นหลวงปู่นั้นไม่มีนะฮะผมไม่มีสายวัดป่าวัดบ้าน ไม่มีปริยัติปฏิบัติอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้เรา มีการแบ่งแยกแบ่งสาย คำสอนของท่านมีชุดเดียวแบบเดียว นะครับท่านไม่เคยแบ่งแยกวิธีการหลุดพ้นทุกสมุทัยนิโรธมรรคของทุกคนเหมือนกัน เพราะทุกคนเนี่ยประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เป็นร่างกายที่มีการเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุและปัจจัยเหมือนกันทุกคน ดังนั้นพระธรรมไม่มีการแบ่งแยก นะครับท่านเลยไม่เคยสอนให้เราแบ่งสายแบ่งนิกายเพราะว่าคุณจะเกิดชาติไหนคุณก็แก่เจ็บตายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าจะบอกผมเป็น FC หรือเป็นติ่งเป็นด้อมใครต้องบอกว่าผมเป็นติ่ง เป็น FC เป็นด้อมของพระพุทธเจ้านะครับ สิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า แบบที่ไม่มีบัญญัติเพิ่มและไม่มีตัดทอนนะครับและผมจะเคร่งครัดพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เคร่งครัดมันจะเป็นสิ่งที่เจริญถ้าไม่เคร่งครัดจะมีแต่ความเสื่อมตลอดกาลนานนะครับ เหมือนที่มหาหมีเคยพูดไว้ตอนคลิปวันอังคารค่ำๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าตัดทอนและผมถามฝากคำถามไปถึงมหาหมีคำหนึ่งนะครับ ผมถามจริงๆว่า ในพระไตรปิฎก ของประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ย มีบัญญัติเพิ่ม บ้างไหม นะครับ ถามแบบแฟร์ๆนะครับแล้ว แต่พระพุทธเจ้าบอกห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนนะครับ เพราะว่าทุกคนแม้จะเป็นพระอรหันต์ผมไม่ได้บูลลี่พระอรหันต์นะครับแต่ต้องยอมรับก่อนว่า พระอรหันต์เนี่ย ถ้าเป็นสาวก ก็ยังคงเป็นมัคคานุคาหรือผู้เดินตามมาภายหลังเป็นเพียงผู้ฟังปฏิบัติตามการที่ฟังมา เวลาบรรลุเสร็จการถ่ายทอดก็ต้องถ่ายทอดบอกสอน ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกสอนเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าให้พระอรหันต์ไปเทศนาแสดงธรรมให้กับคนอื่นบอกว่าเธอทั้งหลายจาริกไปนะแล้วไปแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีและสิ้นเชิง นะครับ ความหมายของกลุ่มคำกลุ่มนี้ผมพูดไปหลายคลิปละก็คือคำว่าสุขตาวินิโยหรือระเบียบถ้อยคำของพระสุคตหรือระเบียบคำพูดของพระพุทธเจ้านั่นเอง พูดง่ายๆว่าต่อให้คุณบรรลุแล้วคุณก็ต้องกลับมาสอนคำของพระเจ้าไม่ได้ว่าคุณบรรลุแล้วคุณจะสามารถแต่งเติมคำสอนหรือสอนอย่างอื่นจากการปรุงแต่งจากการที่คุณบรรลุแล้วได้นะถูกไหมฮะนั่นคือหลักการ เพราะว่าห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอน ต่อให้เป็นอรหันต์ประเภทปัญญาวิมุตติก็ยังเป็นแค่มัคคานุคาไปเสมอกับพระพุทธเจ้าที่วิมุตติที่นิพพานแต่ในทางโลกก็ยังเป็นผู้เดินตามมาภายหลัง นะครับถูกไหมครับมหาหมี ผมไม่ได้พูดอะไรที่บัญญัติเพิ่มและตัดทอนถูกไหมผมพูดเพียวๆเลยแล้วก็ เป็นพระสัทธรรมปฏิรูปหรือเปล่านะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ ทำคลิปนะครับแล้วก็เขาเรียกเอาอะไรอ่ะ เอาไปลงแอปแดงที่เป็นที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สาธยายความผิดผมก็ได้นะครับเพราะว่านั่นน่าจะเป็น ความถนัดส่วนบุคคลนะครับ อ่ะ มาพูดถึงด้านคนที่ฟังธรรมนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เคยบัญญัติในธรรมวินัยนะว่า ประเทศใดๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคุณต้องไม่ออกกฎหมายนะใครสอนพระธรรมผิดแม้คำเดียวต้องไปจับการเขามาติดคุกเลยนะ นะครับถูกไหมท่านไม่เคยบัญญัติท่านมีเมตตาแต่ท่านไม่ได้สอนให้คนฟังโง่ท่านเลยวางกฎ มหาประเทศสี่เอาไว้ให้เรานั่นคือว่าเวลาเราฟังคำใครบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกแบบนั้นบอกแบบนี้รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับ ท่านบอกว่าทำยังไงอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน พึงกำหนดเนื้อความในบทในพยัญชนะนั้นให้ดีพูดง่ายๆว่าจำคำที่เขาพูดให้ดีนะครับแล้วก็นำไปสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในพระวินัยถ้าเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงเขาจำมาผิดให้เธอพึงทิ้งคำนั้นไปเสีย ถ้าพูดผิดก็แค่ทิ้งไปไม่ได้ให้ไป ก่อโทษก่อความอะไรถูกไหมฮะแต่ ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้กับพระธรรมพระวินัยแสดงว่าเขาจำมาถูกให้เธอพึงรับคำนั้นไว้ เนี่ยคือหลักมหาประเทศสี่ท่านไม่ได้สอนให้เราโง่ท่านสอนให้เรา จำก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบแล้วใคร่ครวญดูนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งใช่ก็รับไว้และนำไปปฏิบัติเพราะนั่นคือคำพูดของพระพุทธเจ้า นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ของ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็ พระพุทธเจ้าสอนถึงบุคคลเอาไว้สี่จำพวกนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งชอบติเตียนคนอื่นแต่ไม่ชอบสรรเสริญ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ชอบสรรเสริญแต่ไม่ชอบติเตียน กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ชอบทั้งสรรเสริญและติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนและควรสรรเสริญ กลุ่มคนสุดท้ายกลุ่มคนที่สี่นะครับเป็นกลุ่มคนที่สรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญติเตียนบุคคลที่ควรติเตียน โดยตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร นะครับ พระพุทธเจ้า ท่านสรรเสริญบุคคลกลุ่มที่สี่เอาไว้นะครับว่า เป็นบุคคลที่งามกว่าปราณีตกว่านะครับก็คือบุคคลที่ทั้งสรรเสริญบุคคล ที่ควรสรรเสริญตำหนิบุคคลที่ควรติเตียนตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรดังนั้นท่านให้เราติเตียนคนอื่นได้ แต่ดูอย่างกลุ่มเนี้ยกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยนะครับ ติเตียนอย่างเดียวเลยนะครับกับคนที่แสดงธรรม ทั้งที่เขาสอนถูกเยอะกว่า 90% เขาไม่เคยสรรเสริญดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่งามไม่ใช่กลุ่มคนที่ประณีตที่สุดเพราะว่ามีแต่ตำหนิ ไม่มีการชื่นชม นะครับ ทั้งที่จริงๆบุคคลเนี้ยที่แสดงธรรมอยู่เนี่ย เขาสมโดยมวลรวมเนี่ยไม่ใช่คำพูดใดคำพูดหนึ่งโดยมวลรวมในการสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณคิดว่าเขาควรจะถูกสรรเสริญหรือควรติเตียนล่ะนะครับ อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปติเตียนใครเนี่ยนะครับ มันผมไม่ได้มาติเตียนใครนะผมมาแค่สอบถามความคิดเห็น นะครับ พระพุทธเจ้าท่านวางกฎเอาไว้อยู่ในพระวินัยนะครับว่าเอ้ยก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องสำรวจตัวเองก่อนด้วยธรรม5ประการพระเจ้าท่านบอกเลยคุณสมบัติของผู้โจทย์ ยังมีอยู่5อย่างนะครับมหาหมีสามารถไปตรวจสอบดูได้นะครับ 1. ความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ 2. ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ 3. จิตของเราต้องประกอบไปด้วยเมตตาไม่มีความอาฆาตมาตร้ายในสัพพรหมจารีทั้งหลาย 4. เป็นผู้พหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะ 5ทรงจำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้ดีโดยพิสดารก็คือโดยละเอียดยิบ สาธยายได้ไพเราะคล่องแคล่ววินิจฉัยถูกต้องโดยสุตตะโดยอนุพยัญชนะ นะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้มีไหมนะครับความประพฤติทางกายบริสุทธิ์นะครับศีลห้าครบหรือยังก่อน อันที่สองความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ นะครับพูดโกหกไหมยุยงให้คนอื่นแตกกันหรือเปล่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นคำพูดหยาบคายไหมพูดเพ้อเจ้อไหมอิงอรรถอิงธรรมอิงวินัยเปล่า หรือว่าอิงคำพูดคนอื่นที่ไม่ใช่ อรรถธรรมและวินัยของพระพุทธเจ้าแบบนั้นไม่เอาถ้าเราจะตำหนิคนด้วยพระในเรื่องของธรรมวินัยเราก็ต้องเอาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามาตำหนิห้ามเอาคำของคนอื่นเพราะธรรมวินัยเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาและพอพระพุทธเจ้าล่วงลับเนี่ยศาสดาแทนก็คือธรรมวินัยที่ท่านบัญญัติแล้วแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ถูกไหมครับมหาหมี ต่อมาหลังเรารู้คุณสมบัติของผู้ที่จะโจทย์แล้วก่อนที่เราจะตำหนิคนอื่น ตอนที่เราจะโจทย์เนี่ยเราต้องดู5อย่างนี้ด้วย1กล่าวตามกาลอันควร2กล่าวตามความเป็นจริง3กล่าวด้วยถ้อยคำสุภาพ4กล่าวด้วยคำที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่กล่าวด้วยคำไร้ประโยชน์ก็คือไม่พูดคำพูดเพ้อเจ้อโดยไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัย5กล่าวโดยมีจิตเมตตาแม้จิตเมตตาต้องมีตลอดเลย และการอัดคลิปไปแบบนั้นคิดว่าเป็นการชี้แนะแนะนำด้วยความหวังดีต่อพระศาสนาหรือต้องการประจานให้เขา ล้มละลายตายจากเพราะความอาฆาตมาตร้ายล่ะนะครับ ผมไม่ได้บอกนะผมฝากไว้ให้คิด นะครับ สิ่งใดที่ผมพูดไปและเป็นพระสัทธรรมปฏิรูปหรือผมเข้าใจผิดเนี่ยพี่ๆที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ แต่ขอกรุณาคอมเมนต์ด้วยคำสุภาพแล้วก็คอมเมนต์แบบอิงอรรถอิงธรรมอิงวินัยเพราะเราพูดเรื่องธรรมะนะครับ และต้องเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมขอฝากเอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ